สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเชฟ COROLADO นะครับ นี้เรามาดูคืออาการเสียงดังเวลาสตาร์ทเครื่อง เสียงดัง แบบนี้ประมาณนี้นะครับ พอดีไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ให้ฟังเสียง อันนี้เพิ่มเนี่ยก็คือ ตัวนี้จะมีปัญหาเรื่อง มูเล่ไดชาร์จ นี่ครับมูเล่ตัวนี้ คือตัวนี้เราทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับเปลี่ยนไปแล้ว ของเก่ามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วดูของเก่ากัน นี่ครับของเก่านะครับเนี่ย ก็คือฟรีล็อกมันจะเป็นมูเล่แบบฟรีล็อกนะครับเนี่ยนี่ของเก่า เนี่ยครับดูลูกปืนข้างใน เนี่ย ปืนมันแตกนะครับ ปืนมันแตกแล้วทีนี้มันจะฟรี มันจะไม่ล็อกนะครับ เนี่ยดูง่ายๆเนี่ย อันนี้มันก็เลยกลายว่าจะมีเสียงดังนะครับเวลาสตาร์ทเครื่อง มีเสียงดัง บางคันนี้ปุ๊บเนี่ย ฟรีไปเลยก็คือไดไม่ชาร์จไปเลยเหมือนวีโก้คันที่แล้วที่ผมเคยลงคลิปให้ดูนะครับ ไอ้พวกนี้เป็นโมเล่ฟรีล็อกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยบางทีถ้ามันฟรีไปเลยปุ๊บเนี่ย มันก็จะ <coughs> ทำให้ไดไม่ชาร์จนะครับเพราะว่าแกนที่อยู่ข้างในของไดชาร์จเนี่ยมันไม่หมุนนะครับมีแต่โมเล่ตัวเนี้ย มันจะหมุนฟรีอย่างเดียวเลยก็คือตัวนี้ข้างในไม่หมุนไอ้ตัวนั้นก็คือเสียหนักสุดแล้ว แต่ไอ้ตัวนี้มีเสียงดังเฉยแต่ว่ายังล็อกอยู่แต่ลูกปืนมันแตกหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ฝากดูด้วยนะครับเวลามีเสียงเวลาไดไม่ชาร์จอย่างนี้เพิ่มเนี่ยมูเล่ตัวนี้ก็มีส่วนนะครับของแต่ละรุ่นที่เป็นมูเล่แบบฟรีล็อกนะครับ โอเคครับผมฝากติดตามด้วยนะครับอู่ชิดออโต้เซอร์วิส ขอบคุณครับผม